เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกลไพ่เวสันง่ายขึ้นทุกเช้าสิบเหรียญแบบหัวใจไม่เคยเบาโชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรงเพราะฉันคือลูกรักจากร้านไม่แกงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผนเงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้นไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชคค่ะซึ่งก็จะให้ผลนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมทั้งเดือนการทำนายนะคะก็เป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคลแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือหรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงสามารถสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะในทางโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะสำหรับชาวเมษเนี่ยในเรื่องของดวงดาวดาวเจ้าเรือนราศีของคุณนะคะก็คืออังคารอังคารเนี่ยต้องบอกว่าเดินดีละ นะคะมีการเดินที่ดีได้ตำแหน่งที่เป็นปกติแม้ว่าตำแหน่งอาจจะยังไม่ได้เลิศเลอแต่ตำแหน่งต้องบอกเลยว่าเป็นปกติแบบนี้คือดีมากๆแล้วนะคะในส่วนของสิ่งที่คุณจะได้รับ นะคะแบบระยะยาวๆประมาณหนึ่งปีต่อจากนี้ก็คือราหูนะคะที่อยู่ในเรือนลาภะของคุณเพราะฉะนั้นในเรื่องโชคลาภนะคะที่ได้มาจากในเรื่องเงินจากการค้าขายการทำธุรกิจการทำงานต่างๆก็จะได้มีในบางคนอาจจะมีเป็นเรื่องของโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แต่ก็เอาพอประมาณนะคะ <laughs> นะแม้ว่ามันจะมีแต่ก็เอาพอประมาณเนาะเออไม่ให้เดือดร้อนตัวเองและผู้อื่นนะคะอ่ะโอเคนะคะมาต่อกันที่ไพ่กันบ้างเนาะนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับชาวเมษนะคะเริ่มจากในเรื่องงานก่อน ต้นเดือนได้ไพ่แปดดาบหัวกลับค่ะนะคะต้องบอกว่า ในช่วงของต้นเดือนน่ะเป็นช่วงที่อึดอัดคับข้องใจในเรื่องของงานจะอยู่ต่อหรือไม่จะอะไรบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าจะกลับไปทำสิ่งเก่าๆเอาสิ่งเก่าๆกลับมาทำหรือกลับไปทำงานเดิมงานเก่าคิดถึงที่เดิมที่เก่าแบบนี้ก็ได้ นะคะแต่ส้มมองว่า หลายๆคนจะสามารถเอาตัวเองออกมาจากจุดที่อึดอัดได้ นะคะ มันเหมือนเราพยายามแล้วอะอืมที่จะเอาตัวเองออกมานะ King of Cups นะคะ เอาตัวออกมาได้นะคะ ในเรื่องของการทำงานนะ คุณจะเบาสบายใจมากขึ้น แล้วก็มีสติในการคิดมากขึ้น รวมถึงมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ นะ เป็นลักษณะแบบนี้ จริงๆ ผู้ชายผู้หญิงก็ได้นะ ลักษณะขาวอวบ จะ support คุณ นะคะ support คุณ มีคำพูดที่ดีนะให้คำปรึกษา หรือว่า support คุณในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นเลย ไพ่ใบนี้คือไพ่ของตำแหน่งหน้าที่การงานที่ได้รับการอัปเกรด ถือว่าเป็นไพ่ใบใหญ่ใบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรื่องของตำแหน่งรางวัลอะไรก็ตาม คุณจะได้รับในช่วงประมาณวันที่หกเป็นต้นไป นะคะ จะได้รับการเสนอชื่อได้รับรางวัลเป็นใหญ่มีเกียรติอะไรประมาณนี้ค่ะ ในโดดเด่นในแวดวงสังคมของคุณน่ะ เออ มีงานประมาณนี้เข้ามาเลยนะคะ งานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำนะ นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะแบบ ทำอะไรใหม่ๆอ่ะ ในหัวเนี่ยมันมีไอเดีย นะคะที่จะทำอะไรใหม่ๆโดยตลอดเลย เพราะว่าอย่างที่บอกว่า ราหูซึ่งเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยอยู่ในเรือนลาภะของคุณ พออยู่ในเรือนลาภะมันทำให้คุณคิด ไอเดียอะไรต่างๆผุดขึ้นมาเยอะแยะแต่ยังไม่ได้บอกใคร ยังไม่ได้บอกใครนะนะคะแล้ว ในขณะที่ยังไม่ได้บอกใครอ่ะแต่งานมันก็มีเข้ามาแล้วอ่ะคุณเนี่ยเดอะซัน นะคะงานมันก็มีเข้ามาแล้ว นะดวงเลิศเฉิดฉาย บางคนมีรถใหม่ บางคนมีบ้านใหม่ บางคนรับโอกาสงานได้รับเงินก้อนใหญ่แบบนี้เลย กลางเดือนกรกฎารอเลยนะคะ ส้มบอกเลยว่างานใหญ่มาหลายระลอกมากๆ เพราะฉะนั้นเตรียมรับโอกาสดีๆไว้ได้เลยนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน ความร้อนนะคะ เชื้อเพลิง เอ่อ เกี่ยวกับพลังงานได้หลายแบบอะโซลาร์เซลล์อะไรแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทาง ก็ได้นะคะ เกี่ยวกับการขนส่งการเดินทาง งานอาชีพที่เกี่ยวกับเด็กๆก็ได้นะคะ ดีมากๆ ดวงเลิศมากๆ ไพ่เดอะซันนี่คือ ใครก็อยากได้นะ นะคะ คุณอาจจะมีโชคจากเด็กด้วยก็ได้ นะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะสำหรับ ชาวเมษนะคะ หลายๆอย่างเข้ามือเลยค่ะ ส้มบอกเลยว่า พ้นวันที่ห้ากรกฎาคมเป็นต้นไป ทุกอย่างดีเลิศประเสริฐศรี ต่อด้วยมันดีเด้งด้วยไหม คือมันเป็นอะไรที่ดีมากๆ มันเข้ามือคุณหมด สิ่งที่คุณตั้งใจวางแผนจะให้มันเป็น มันเป็นอย่างนั้นหมดค่ะ สิ่งที่คุณคิดว่ามันน่าจะเป็น มันก็เป็นแบบนั้นหมดค่ะ เนี่ยค่ะ หนึ่งถ้วย คุณจะได้รับโอกาสแบบดีมากๆ ไม่รู้จะพูดว่าดียังไงนะคะ ไปจนถึงปลายเดือนกรกฎาคม คือกอบโกยเอาไว้เลย นะคะ มันจะเป็นเรื่องราวที่เออมีรางวัล มีรางวัลการันตี มีอันดับอะไรประมาณนี้ค่ะ มันเลิศมาก นะคะ เพราะฉะนั้นรับพลังงานดีๆตรงนี้ได้เลย รับแล้วรับอีกอะค่ะ กรกฎานี้คือบอกเลยชาวเมษ นะคะ ในเรื่องของโอกาสดีๆ รับแล้วรับอีก สามชั้นได้น่ะ เออส้มบอกเลยว่า โชคสามชั้นมาเลยนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ดีๆเนี่ยเป็นระลอกทั้งเดือนเนี่ยสามระลอกด้วยกันนะคะ ดีมากๆ ในเรื่องของเอ่อ การเงิน การเงินในช่วงต้นเดือนก็ก็ติดขัดค่ะ ต้องบอกว่าช่วง ห้า วันแรกเนี่ยต้องเป็นอะไรที่ระมัดระวังเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีเงินเข้ามาทำให้คุณรู้สึกอุดมสมบูรณ์คล่องตัวขึ้นนะคะ กลางเดือนมีติดขัดนิดหน่อยนะคะ นิดเดียวไม่ได้เยอะนะคะ เออ หลังจากนั้นพอมีโอกาสเข้ามามันดีขึ้น คุณจะ คุณค่อนข้างควบคุมนะ ในเรื่องของการใช้จ่ายเงิน เพราะว่าแม้ว่าจะมีงานเข้ามา แต่ว่าไพ่เงินน่ะมันยังไม่ขึ้น เงินน่ะมันอาจจะมาในช่วงเดือนสิงหาก็ได้ แต่คุณรู้แล้วว่ามันจะมีเงินเข้ามาแล้วคุณต้องจัดการการเงินยังไง มันทำให้ใจชื้น ทำให้ใจรู้สึกดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นส้มก็มองว่าในเรื่องเงินเนี่ย อึดอัดนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวดีขึ้นเองนะคะ อืม เพราะไม่อย่างนั้นนะถ้ามองอะไรไม่ออกมันจะอึดอัดเรื่องเงินมากเลยเนาะ เข้าใจเลยนะคะ ในเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพนะคะของ เอ่อชาวเมษเนาะ ระวังพวกโรคที่เกี่ยวกับระบบน้ำอะค่ะ เบาหวานอย่างเงี้ย เออ ให้ดูให้ดีนะ คือมาแรง เพราะว่าส้มเห็นว่าช่วงที่มีมีเงินเยอะๆอะ ทานเยอะมาก น้ำหวานของกินอะไรที่มันเป็นอ้วนๆอะ <laughs> คุณกินเยอะอยู่นะ เออ นะคะ เออ แล้วก็มีในเรื่องของกระดูกคืออักเสบกระดูกอะ เป็น เป็นจุดที่แบบเจ็บลึกๆ แต่ว่ามัน มันตอนแรกๆมันอาจจะแบบเจ็บในวงกว้างอะค่ะ แต่จริงๆแล้วมันเจ็บแค่จุดเดียวอะ ลองไปศึกษา ลองไปศึกษา ลองไปดูให้ดีเนาะ เออ นะคะ Queen of Wands นะคะอันนี้ เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับเข่าขากระดูกนิดหน่อยนะคะ ส่วนใหญ่ส้มมองว่ากระดูกแหละ ถ้า ถ้ารู้จุดสังเกตจุดให้ดีก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เอ่อ กลับมาที่เรื่องเงินอะ ส้มมองว่าเสียเงินกับในเรื่องการเดินทาง เสียเงินกับในเรื่องของลูกๆหลานๆก็มีนะ เวลาเรามีเงินอะเราอด เราอดเปย์ให้ลูกๆหลานๆไม่ได้อะค่ะ นะคะ จะรู้สึกว่าแบบ น่ารักสดใสอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆการ การให้กับลูกๆหลานๆมันจะทำให้ ให้คุณอะ มันมีอะไรดีๆเข้ามามากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ อาจจะเป็นโชคลาภหรือว่าการงานมัน มันจะเป็นการต่อ การให้และการรับไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะ โชคลาภนะคะมาจาก ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ คนทำงานเก่งๆนะคะ สัตว์เลี้ยงของคุณก็ได้ คือถ้าขึ้นไพ่แปดเหรียญเป็นที่น่าสังเกตสำหรับไพ่ของส้มนะคะ ชาวเมษว่าคุณจะมีโชค ซึ่งเป็นไพ่ที่แบบ ธรรมดามากเลยเนาะ เออ แต่ว่า มัน มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ในเรื่องของ อีกใบหนึ่งเนาะ ก็เป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ผู้หญิงที่แต่งตัวเก่งๆอะค่ะ นะคะ แต่งตัวเก่งๆ แต่ว่าช่วงนี้เขาอาจจะมีวิถีชีวิตความคิดที่แบบเบื่อๆเซ็งๆสักหน่อยนะ นะคะ เออ จะให้โชคคุณนะคะ เลขนำโชคได้ เจ็ดหนึ่งศูนย์หก ค่ะ เจ็ดหนึ่งศูนย์หก นะคะ มาดูกันในเรื่องของ ไพ่ออราเคิลนางฟ้านะคะ แนะนำอะไรที่เป็น เอ่อ กำลังใจเนาะนะคะ แนวทางที่ดีนะคะ แนะนำอะไรบ้าง เห็นอะไรเพิ่มเติมในเรื่องราวดีๆเนาะ Angel Warriors นะคะ คุณมี เอฟ ซี ไม่ใช่ป้าข้างบ้านนะ คุณมี เอฟ ซี เลย แฟนคลับ เอฟ ซี คือคนที่รักคุณและพร้อมที่จะส่งเสริมคุณแบบ ถ้าคุณต้องการเรี่ยวแรงจากพวกเขาอ่ะ เขาพร้อม ที่จะเป็นเรี่ยวเป็นแรงให้กับคุณ ส่งเสริมให้คุณน่ะมีชีวิตที่แบบดีกว่าเดิม ให้คุณเข้าไปอยู่ในระดับชั้นที่ดีกว่าเดิม เขาพร้อมส่งเสริมคุณมากๆ มีคนรักคุณเยอะมากๆ เพราะว่าตัวคุณเองด้วยที่น่ารัก อืม นะคะ ถ้าคนไม่น่ารักจะมีคนรักขนาดนี้เหรอ <laughs> จริงไหมนะคะ forgiveness นะคะ ให้อภัย มันอาจจะมีความเจ็บแค้นอะไร โน่นนั่นนี่มานะคะ การให้อภัย การที่เรามีเมตตากับคนอื่น แต่ว่าไม่ต้องสูงสิงก็ได้อะ ปลดปล่อยความหนักไป แล้วมันเหมือนเราได้ติดปีกใจเราเบาอะ มันก็เหมือนเราเมตตากับใจตัวเองนะ ที่ไม่ให้ตัวเองแบบเครียดหรือหนักเกินไปอะค่ะ อืม แล้วมันจะทำให้หลายๆอย่างมัน อย่างที่บอกเหมือนเราติดปีกแล้วเราบินสูงขึ้นเลยใจสูงขึ้นด้วยนะคะ Surrender your battles นะคะ ไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครเลย ศึกบางศึกเนี่ยยอมแพ้แล้วเราจะชนะ นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปสู้ ไม่จำเป็นต้องไปแบบ พยายามที่จะเสียเวลาในการพิสูจน์ตัวเองอะไรก็แล้วแต่กับคนที่พยายามจะมาแข่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอยู่ในจุดของคุณที่ทำแล้วมีความสุขอะ โฟกัสที่ตัวคุณเองอะ ความสุขของคุณอะนะคะ บางทีการยอมแพ้มันอาจจะทำให้คุณชนะยาวๆทีหลังก็ได้ค่ะนะคะ ขอบคุณชาวเมษนะคะ ขอให้ชาวเมษมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่ารวยนักอ่ะเงินเข้าเป้าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงวดกับปะกูไม่เคยหลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไว มีแต่สิ่งดีดีรุมกอดกูไม่ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเอง